สวัสดีครับ รถแท็กบรรทุกสินค้าเข้าใหม่ครับนี่ครับตัวนี้เริ่มต้นคันนี้เลยครับ300กิโลครับคันนี้นะครับเพจตี300กิโลเลยครับ ครับไปมิตซูบิชิครับแท็กโอเคครับสวยดีครับ ตัวนี้ก็ โอ้ตัวนี้คันใหญ่ครับเครื่อง7แรงครับ เครื่อง7แรงครับคันนี้ไม่มีแท็กมานะเอ้ยไม่มีไอ้นี่มันมีกระบะมาครับ ครับคันนี้คันใหญ่ครับ ก็พรุ่งนี้เราไปหาวางอะไรได้นะครับไปวางปั๊มวางอะไรได้นะครับหรือไปใส่กระบะก็ได้ครับ หาดัดแปลงทำอะไรได้ครับพวกนี้แท็กสวยนะครับนี่ สวย ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ถ้าคันนี้มีกระบะมาพร้อมนะครับมีกระบะมาพร้อม ครับเป็นมิตซูบิชินะครับตัวนี้เป็นมิตซูบิชิ นี่เป็นฮอนด้าครับฮอนด้าคันนี้สวยกิ๊บเลยแท็กสวยครับฮอนด้ารุ่นใหม่ครับ คันนี้อีกคันนึงครับคันใหญ่ครับ คูโบต้าคันใหญ่ครับ